โอ้เนี่ยโอ้นี่ โอ้ยสังเกตดีต้องสังเกตดีๆครับ เลยที่ขาด สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านครับสวัสดียามมื้อเย็นตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย พักเที่ยงชั่วโมงหนึ่งครับ เดี๋ยวที่พาไปเบิ่งอันนี้เข้า ทีมงานไปหมู่บ้านนี่ครับไปเห็นมัน เบิดปัญญาสิเอามันครับเฮ็ดจังไดก็บ่ได้ <laughs> ก็เลยโทรมาบอกบ่าวแม่นครับเนาะ ว่าให้ไปเบิ่งแน่เด้อว่าซั่นก็เลยสิไปเบิ่งเด้อครับเด้อเดี๋ยว รอลุ้นครับว่าสิพาไปหยังนะ ว่างก็มาครับบ่ว่างก็ต้องมาคือเก่าพี่น้องเอ้ยไป ไปเบิ่งน้ำกันไปเบิ่งน้ำกันรอลุ้นนะครับเด้อว่าสิพาไปเบิ่งหยังครับไป เดี๋ยวมาเบิ่งครับทีมงานมาเมื่อวานมามันฟูครับปลา ปลากะพงฟูแล่นไล่กันรวยรวยรวยอยู่ซั่นว่า เบิ่งเข้ามามื้อนี้สิเห็นมันบ่โอ้ยขี้ตะลึนพี่น้องเอ้ย เป็นขี้ตะลึนเบิดแล้วครับนี่น้ำ โอ้เนี่ยโอ้นี่ โอ้ยบ่ถือพี่น้องเอ้ยสุยปิดเลย โอ้ยยิงหนังติ๊กจังไดวะ หนังติ๊กขี้ไล่แต่วะฮะ โอ้ย เฮ็ดโจโลอยู่ยิงบ่ถือกวะนี่แหม ตาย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 เดี๋ยวเบิ่งอีกก่อนครับมันสิขึ้นมาอีกบ่ โอ้ยยิงหนังติ๊กจังไดขี้ไล่แต่วะฮะ สุยปิดรถ สุยคักสุยแน่วะนี่แหม โอ้บักใหญ่เลยครับ เบิ่งมันสิขึ้นอีกวะ โอ้จูโลอยู่บักใหญ่เลย ยิงบ่ถือกวะนี่แหม มันตัวบักใหญ่วะ ใส่สองโลกว่านี่แหละปลา เบิ่งมันสิฟูอีกบ่ปลา ปลาบักใหญ่เลยวะ ถึงบ่ได้ขึ้นถึงเล่าครับเมื่อกี้นี่มันบ่ถนัดมันเคียงแขน มันสิขึ้นอีกบ่ มีเวลา แค่บ่ถึงชั่วโมงหรอกครับพักเที่ยง พักเที่ยงแล้วก็ออกมาเลย โอ้ยเห็นหนดแผงหลังเมื่อกี้นี่ โซโลอยู่ เว้ย หนังกะติกจังไดบาทแรกก็บ่ถือกรถ เว้ย หนังติกไหมมีลายแท้ มีปีปูอยู่บ่ คือหม่องนี้มันห่มครับมันแนมบ่ค่อยเห็นมัน แสงแดดมันบ่ถึง นี่มันบังผู้นี่ แสงแดด เดี๋ยวจอบเบิ่งจะเข้าครับ โอ้ยยิ่งหนังสติ๊กจังไดวะ <laughs> สุยปิดโลนี่ไงความหลังนิดเดียวครับ ความหลังจุ้ยเลย ครับสุยครับสุยแนวยิ่งหนังสติ๊ก เลียนลงทางน้ำเลิกแล้วครับ เลียนลงไปไต่ทางสะพานทางพี่ เมื่อกี้นี่ โอ้ยเร็วปวดพี่น้องเลย เห็นพ่อมั่วๆนี่ครับ หมักใหญ่เลยว่าพาด ที่แรกว่าโมเมนต์ปลาที่แรก ไปแล้วครับเดี๋ยวรอเบิ่งมันสิขึ้นมาอีกว่า ที่แรกนึกว่าโมเมนต์ปลา มันแนมบ่เห็นครับทั้งน้ำมันไหลน้ำมันเป็นคลื่นนะวะ โอ้หมักใหญ่เลยตัวนี้ สามโลบ่อยู่ได้ปลาตัวนี้เมื่อกี้นี่ มันมันสิขึ้นอีกวะ อืม พลาดอีกแล้ว บ่ทันมันนังวะ หายไปไสวะ บ่เห็นเลย โอ้ฟูขึ้นเห็นแผงหลังขึ้นมาทั้งผิวน้ำเลย เมื่อกี้นี่ มันฟูขึ้นมาเลยเด้ อ่า เรียบร้อยพี่น้องเลย โอ้ยสังเกตดีต้องสังเกตดีๆครับ อ่า มัน น้ำมันขุ่นยังวะ เลยที่ขาด ใหญ่เติบครับ สามโลนะปลา บ่สามโลก็ประมาณสองโลแปดครับ โอ้ยเห็นพ่อ นิดเดียวนี่ครับเห็นนิดเดียวเลย ฮะ ใส่สวยอยู่ ยังมีอีกนะครับเด้อ เดี๋ยวปลดลูกดอกกัน ยังมีอีกอยู่เด้ อ่า โอ้ย ที่ปากมือเอา โอ้ย ใส่สวยอยู่ นี่ มาแล้วเต็มแล้วโอ้ยเฝ้าเอาเฝ้าอยู่จนว่าครับ เดี๋ยวเปลี่ยนลูกดอกใหม่ก่อน จอบเพิ่งอีกก่อน มันเห็นพอนิดเดียวนี่ครับเห็นนี่น้อยหนึ่ง เห็นปลา ต้องสังเกตดีๆอย่างมันบ่มีแดดครับ มันมีแดดที่ไข่อยู่ มัน มันนอนอยู่พื้นรอๆพื้นปูนหมดครับมันเป็นพื้นปูนได้หมองนี่ ต้องสังเกตดีๆยังวะ มันอาจสิมาอยู่แต่โดนแล้วแหละ เป็น อิหยังก่อนล่ะ มันสังเกตมันบ่เห็นแต่แล้ว ต้องสิเฮ็ดจุโลอยู่นะมันบ่ขึ้นน่ะนะ อ่าไหม อืม เฮ็ดจุโลอยู่อันนี้ <laughs> ถึงเฝ้าครับบ่ได้สตาร์ทฮอดกล้องตอน ปล่อยลูกดอกก็ได้ เดี๋ยวจอบเบิ่งเหยียข้าวครับ นี่ครับเนาะ เขื่อนเด้อครับเด้ออยู่เทิงๆ ครับ ตอนฝนตกครับน้ำมันล้นมันเลยลงมาครับป่า เนี่ยอยู่เทิงเขื่อนเขื่อนเสียเงินเด้อครับเด้อเสียเงินสิทธิ์เด้อครับเขื่อนนี่ นี่แหละ ป่ามันก็ลงมานี่นี่อยู่ใต้ไฟนี่ป่า เนี่ยมันเฮ็ดจะลอยจะลอยอยู่มาครับต้องจอบเบิ่งสังเกตดีๆค่อยสิเห็น เอารอเบิ่งเหยียข้าวเด้อพี่น้องเด้อเนาะเวลาสิเบิดครับ มีเวลาสี่สิบห้าสิบนาทีครับต้องได้กลับไปเฮ็ดงาน อ่ะเอาเดี๋ยวรอลุ้นจะข้าวเนาะ เมื่อวานทีมงานว่า สามสี่โตแบบนี้ครับมันลอยน้ำกลนกันอุ้งลุงอิงเลงเลยเมื่อวานนี่ ทีมงานมาช่วงบ่ายสองครับบ่ายสองบ่ายสาม มันลอยน้ำกลนกันนี่แถวนี้แหละก็ไปกับมาอยู่นี่แหละ ลอยขึ้นลงขึ้นลงอยู่หั่นโอ้ยเบ็ดก็บ่กิน จังว่ามื้อนี้เลยมาเบิ่งซั่นเด้ เห็นอีหลี <laughs> แต่บ่ฟูครับ <laughs> เงียบกริบเลยครับบ่ขึ้นเลยบัดนี้ คือมันขึ้นอยู่บ่จักแนมบ่เห็น ปลามีหลายตัวอยู่เด้ ตอนยางมาที่แรกเห็นตัวหนึ่งยิ่งบ่ถือครับแล้วก็ทัดนั่นมาอีกมาเห็นอีกตัวหนึ่งบ่ทันมัน แล้วก็นี่เทื่อที่สามครับเฮ้ยมันแม่นตัวเดียวกันคือยังไงบ่จักคือกันเด้อ มันก็วนไปเวียนมาเนาะปลาก็ได้ อาจสิเป็นตัวเดียวกันหรือคนละตัวก็บ่จัก มิดจับเลย เบิดเวลาแล้วพี่น้องเอ้ยนั่นครับเตือนเด้อนั่นแหละน้ำไหลปาดลงมาครับมันก็ตกลงมานี่แหละปลา เวลาน้ำล้น เบิดเวลานะครับ ที่เข้าบ้านแล้วปะนี้ที่ไปเฮ็ดงานต่อครับที่ไปเฮ็ดงาน เดี๋ยวมีเวลาก็สิมาอีกเบิ่งมื้ออื่นพุ่นแหละ ก็สิมาเบิ่งมันใหม่ มื้อนี้เวลาเบิดแล้วครับเอาที่พาย่างไปเบิ่งผลงานครับนะ พาเดินไปดูผลงานสักแป๊บหนึ่ง ตัวใหญ่อยู่ครับตัวใหญ่อยู่ <laughs> นี่เด้เอาไว้ในรถครับ วางไว้ข้างนอกบ่ได้เนี่ย คนเกาหลีสิมา เดี๋ยวเขาก็สิเห็นเขาสิหุ่มเบิ่งครับนี่แหละเอาสิลาเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ